ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายไพบูลย์ เหมรา ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกสว่างหาญไพรวัลย์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง นายไพบูลย์ เหมรา บริหารจัดการงานวิชาการตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวางแผนและดำเนินงานตามแผนพัฒนาผู้เรียน ที่สอดคล้องตามบริบทของผู้เรียน ชุมชนและท้องถิ่น ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บริหารจัดการใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน กำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อแก้ไขพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาตามระเบียบข้อบังคับ นโยบายหลักและการบริหารบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เข้มงวดระบบดูแลการช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทางการศึกษาเต็มศักยภาพของบุคคล ให้โอกาสให้ความช่วยเหลือโดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นหลัก พัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริหารจัดการสถานศึกษา ตามระเบียบข้อบังคับ นโยบายหลักและการบริหารบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทางการศึกษา เต็มตามศักยภาพของบุคคล ให้โอกาสให้ความช่วยเหลือโดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นหลัก พัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
นายไพบูลย์ เหมรา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อนำความรู้มาบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น อบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาผลงานทางวิชาการสู่วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ จากสมาคมผู้บริหารอำเภอหนองพอก เป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการ กิจกรรมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ เป็นวิทยากรอบรมโครงการรณรงค์การป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และการแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสว่าง นายไพบูลย์ เหมราส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ครอบคลุมทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียนโคกสว่างหาญไพรวัลย์ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ
องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา นายไพบูลย์ เหมรา ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตามนโยบายหลักของหน่วยงานต้นสังกัด ผลการขับเคลื่อนนโยบายในด้านต่างๆ เช่น พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย พัฒนาการศึกษา พัฒนาหลักสูตรที่เอื้อต่อทุกคน สามารถเรียนรู้ได้เท่าเทียมกัน สนับสนุนเด็กและเยาวชนที่ยากจนด้อยโอกาส ให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม เคารพรักในสถาบันหลักของชาติ และส่งเสริมให้ใช้สื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนและกล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อ DLTV เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามโอกาสและเต็มตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายไพบูลย์ เหมรา ประพฤติปฏิบัติตนในการบริหารจัดการศึกษาโดยยึดมั่นในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นสำคัญ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับความแตกต่างของบุคคล คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยึดถือระเบียบวินัยและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นสำคัญ
โรงเรียนโคกสว่างหาญไพรวัลย์ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย